สิบ อันดับวงเคป๊อปที่มียอดขายสูงสุดในญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีทุกคนค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ถึงเวลารวมยอดขายอัลบั้มแล้ว เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ชาวเน็ตคนหนึ่งได้แชร์ผลการขายอัลบั้มของกลุ่มเคป๊อปที่มียอดขายสูงที่สุดในชาร์ตญี่ปุ่น Oricon ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดู สิบ อันดับนะคะ ว่าจะมีวงไหนกันบ้าง อันดับที่ สิบ ตกเป็นของวง SHINee อันดับ เก้า เอ็น ซี ที Dream อันดับ แปด Stray Kids อันดับที่ เจ็ด Astro อันดับที่ หก เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด อันดับที่ ห้า วง Twice อันดับที่ สี่ ที บาย ที อันดับที่ สาม ENHYPEN มียอดขาย สี่แสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก อัลบั้มในปีนี้ อันดับที่ สอง ตกเป็นของวง Seventeen ยอดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อัลบั้ม และอันดับที่ หนึ่ง ค่ะ ตกเป็นของหนุ่มวง บี ที เอส โดยยอดขาย หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อัลบั้มนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ